เมื่อ10 กว่าปีก่อน มีโอกาสได้ไปประเทศภูฏาน แล้วก็ได้พบข้าราชการ ท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะ ก็เป็นคนน่าสนใจนะ เรียนจบจาก มหาวิทยาลัย ที่มีชื่ออังกฤษนะไม่รู้ว่าออกซฟอร์ดหรือเคมบริดจ์ แต่ว่ากลับมาภูฏานก็เป็นคนที่ ภูมิใจในวัฒนธรรม ของภูฏาน ซึ่งก็มีอิทธิพลพุทธศาสนาอยู่มาก ข้าราชการคนนี้ ชื่อคินเล่ดอจิ ตอนเป็นเด็กนี่ก็อยู่ในชนบทนะ ชนบทที่ไกลเลย นั่งรถนี่ มันเป็นวันเลย แถวบุมทังนะบุมทังนี่ ก็เป็นที่ที่ คนที่ไปภูฏานก็ถ้ามีเวลาก็ต้องไปให้ได้ เพราะว่า เขารักษา วัฒนธรรมประเพณีแล้วก็ สิ่งแวดล้อมได้ดีมาก ตอนเป็นเด็กเนี่ย คินเล่นี่ก็อยู่กับ ย่า จริงๆก็มีพ่อแม่ด้วยนะแต่ว่าใกล้ชิดกับย่ามากกว่า แกก็เล่าว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่ประทับใจ ตอนนั้นก็อายุประมาณสัก 7-8 ขวบ มีหนูเนี่ยมันมา ป้วนเปี้ยนจะเรียกว่าอาละวาดก็ได้ คอย กินข้าวนะที่เก็บไว้ในถุง ก็กิน แอบลักกินอยู่หลายวันจนกระทั่งยายเนี่ยย่าเนี่ย เห็นว่าอยู่เฉยไม่ได้แล้วนะต้องจับ หนูตัวนี้ ไม่งั้นมันจะ เรียกว่ามีครอบครัว จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ กับดักหนูที่ย่าทำนี่ก็ง่ายๆนะ เอาก้อนข้าวมาวางไว้บนกระดานไม้กระดานเล็กๆแล้วเหนือก้อนข้าวนี่ก็เป็น หม้อดินเก่าๆที่ค้ำยันด้วยก้านไม้ บางๆนะสูงประมาณสัก6 นิ้ว นึกภาพนะมี ก้านไม้นี่ค้ำหม้อดิน เหนือก้อนข้าว ล่อให้ ก้อนข้าวนี่ล่อให้ หนูเข้ามา และเวลามันคาบก้อนข้าวไปนะเกิดมันไปชนกับ ก้านไม้เนี่ย หม้อดินก็จะตกลงมาครอบ หนูเอาไว้ เป็นกับดักง่ายๆ เช้าเนี่ยย่าก็เอาก้อนข้าวนี่มา วางไว้ที่กับดัก เสร็จแล้วก็หุงข้าว ลองหุงข้าวก็สวดมนต์ คนทิเบตนี่คน โบราณเก่าๆนี่ก็จะ สวดมนต์กันเป็นเรื่องเป็นราวมากไม่ว่าทำอะไรก็สวดมนต์หุงข้าวก็สวดมนต์ไปด้วย ตอนที่สวดมนต์เนี่ยไอ้หนูเนี่ยมันก็เข้ามา วนรอบๆกับดักแล้วก็ เข้าไปในกับดักแล้วก็ คว้าเอาคาบเอา ก้อนข้าว ออกไป มันก็ทำอย่างนี้ได้สำเร็จทุกครั้งนะ ไม่ใช่แค่วันเดียวนะ หลายวันทีเดียว ผ่านไป2 อาทิตย์แล้วก็ยังจับไม่ได้ เด็กนี่ก็ ร้อนใจมากเลยนะ ที่จับ หนูตัวนี้ไม่ได้ทั้งที่ มันก็เข้าไปในกับดักแล้ว แต่ย่านี่เฉยมากเลยนะ แม้ว่ามันจะวิ่งอยู่รอบๆกับดักใกล้ๆตัวย่าย่าก็ไม่สนใจย่าก็หุงข้าวไปคนข้าวไป สวดมนต์ไป แล้วเวลา หนูเอาข้าวคาบข้าวไปนะย่าก็ต้องทุกเช้าก็ต้องเอาข้าวก้อนใหม่มาวาง ก็เพียรทำงี้อยู่ประมาณ3 อาทิตย์ ระหว่างนั้นย่าก็ไม่ได้ อนาทรร้อนใจไม่ได้หงุดหงิดอะไรเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้สนใจด้วยซ้ำนะว่า เวลามันมาวนรอบอยู่กับดักนี่ จะคอยลุ้นว่ามัน จะคาบข้าวไปแล้วชน ก้านไม้ตกลงมาให้ หม้อดินตกลงมาหรือเปล่าแกก็ไม่สนใจ แต่แล้วมีวันหนึ่งนะผ่านไป3 อาทิตย์เนี่ย ไอ้หนูตัวนี้มันเกิดพลาดท่าขึ้นมามันคาบข้าวไปแล้วมันก็ คงด้วยความประมาทนะมันก็เลยไป วิ่งชนก้านไม้ หลุดเลยนะ หม้อดิน ที่ถูก ก้านไม้ค้ำแล้วก็ตกลงมา ครอบ หนูตัวนั้นได้สำเร็จ เด็กชายก็ดีใจมากเลยกระโดดโลดเต้นลิงโลดนะบอกย่าว่า หนู ถูกจับแล้วหนูอยู่ในกับดักแล้ว แต่ย่าก็เฉยๆนะ ไม่ได้แสดงทีท่าดีใจอะไรเลยย่าก็ หุงข้าวต่อไป พอข้าวสุกนะย่าก็ กินข้าว จนสายเนี่ย เด็กก็เห็นย่าเนี่ยเอาข้าวแห้งเนี่ยใส่กระบอกไม้ไผ่ แปลว่าอะไรแปลว่าเตรียมเดินทางแล้ว ย่าเนี่ยเตรียมเดินทาง ก็คงจะไปหลายชั่วโมงกันนะ เดินทางไปไหนนะก็เดินทางเอา หนูตัวนี้แหละ เข้าไปปล่อยในป่า ย่าก็กับดักเนี่ยเทินหัว แล้วก็เดินเข้าไปในป่า ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่าตอนนั้นก็หนาวมาก น้ำค้างก็แข็ง ลำธารยังแข็งเลย ย่าก็เดินไปเรื่อยๆ เดินเข้าไปในป่าประมาณ 2-3 ชั่วโมงได้ จนถึงบริเวณที่มีต้นโอ๊กใหญ่นะ มีสัตว์หลายชนิดเนี่ยมากินลูกโอ๊กที่ตกลงมา อยู่ข้าง ลำห้วย ตรงนั้นแหละที่ยายเนี่ย ปล่อยหนูตัวนั้น แล้วก็เดินอีก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเนี่ยกลับถึงบ้านเรียกว่าทั้งวัน มีภารกิจอย่างเดียวคือเอาหนูไปปล่อย โอ้ฟังแล้วก็น่าทึ่งนะหนูตัวเดียวนี่ ย่านี่ ถึงกับยอมนะ พามันไปปล่อยแล้วไปปล่อยในที่ที่เหมือนกับสวรรค์เลยนะ ต้นโอ๊กมีลูกโอ๊กเยอะแยะ แสดงถึงนิสัยที่ มีเมตตามาก ทั้งที่หนูตัวนี้มันก็รบกวน ข้าวที่ ย่าเก็บมาแต่ก็ไม่ได้มีความโกรธแค้น จับได้ก็ เอาไปปล่อยในที่ที่มันดีกว่า เดินทางไกลไปกลับก็ 4-5 ชั่วโมง แต่ที่น่าสนใจอย่างนึงคือ ท่าทีของย่านะ เวลา แก้ปัญหา ที่เกิดขึ้นจากหนูตัวนี้ คือเวลาหนูมันก่อปัญหาย่าก็เห็นว่ามันต้องจัดการนะ ย่าก็ไม่ได้แค่ทำใจ ปล่อยให้มัน ก่อกวน ย่าจะไม่ค่อยเดือดร้อนเท่าไหร่แต่เห็นว่าต้องจัดการ ด้วยการ ทำกับดัก แต่ทำกับดักเสร็จ ทำเสร็จก็รอคอยนะ รอคอยแบบ ไม่ได้ ทุกข์ร้อนอะไรเลย หนูมันจะ ติดกับดักหรือไม่ย่าก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ และเมื่อมันไม่ ติดกับดัก ย่าก็ไม่หงุดหงิดไม่หัวเสียทั้งที่ ทำไป 2-3 อาทิตย์ไม่สำเร็จย่าก็ไม่หงุดหงิด ไม่หัวเสีย แล้วยังมีความเพียรพยายามนะมันเอาข้าวไป วันรุ่งขึ้นย่าก็เอาข้าวก้อนใหม่มาวาง ไม่ท้อถอย แต่ก็ไม่หงุดหงิด นะที่ ทำเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ ครั้น หนูเนี่ยมาติดกับดัก ก็เรียกว่า ความสำเร็จเกิดขึ้นแล้ว ย่าก็ไม่ ดึงโลดไม่ดีใจ ผิดกับเด็กน้อยเด็กน้อยดีใจใหญ่เลย แต่ย่าเฉยๆ ถึงเวลา ก็เอาหนูตัวนั้น เข้าไปในป่าลึกแล้วก็ปล่อย อันนี้มันเป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งก็ว่าได้นะเป็นการปฏิบัติธรรมที่ กลมกลืนกับชีวิตประจำวัน คือเมื่อย่าเห็นปัญหาเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ทำใจ แต่ว่า ทำงานด้วยหรือทำกิจด้วยนะ คือหาทางจับมัน แต่ขณะที่ยังจับไม่ได้ก็ไม่ได้ มีความหงุดหงิด ก็ยังทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก ทำจนสำเร็จ สำเร็จก็ไม่ได้ดีใจ ยิ่งกว่านั้นก็ยังเอาหนูไปปล่อย อันนี้จะเรียกว่า ทำงานแบบปล่อยวางก็ได้นะ ทำงานแบบปล่อยวางเวลาเราพูดถึงการความปล่อยวางเนี่ยเราก็มักนึกถึงว่าอยู่เฉยๆ หรือว่าปล่อยปละละเลย ยิ่งยาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีทางการ ทำงานแบบปล่อยวาง ปล่อยวางคือปล่อยวางอะไรปล่อยวางในผล แต่เหตุนี่ทำเต็มที่นะ เหตุเนี่ย การประกอบเหตุนี่ย่านี่ทำ คือการวาง กับดัก ทำทุกวัน ไม่ได้ผล ไม่สำเร็จก็ไม่ท้อถอย ก็เพียรพยายามอยู่เรื่อยไป จะทำนานเป็นเดือนก็ทำจะนานเป็นเดือนก็ทำ อันนี้เรียกว่า ประกอบเหตุเต็มที่นะแต่ว่าปล่อยวางในผล ซึ่งมันเป็น หลักนะของการ ทำงานแบบ พุทธเลยนะ ท่านก็สอนว่าเนี่ยให้ประกอบเหตุให้เต็มที่ส่วนผลนั้น มัน ไม่อยู่ในอำนาจของเรา มันไม่อยู่ ใน การบังคับบัญชาของเราได้ เพราะมันประกอบด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่าง เหตุเนี่ยเรา พอจะกำกับควบคุมได้ขึ้นอยู่กับความเพียรพยายามของเรา แต่ผลนี่ มันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเราเลย เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำได้คือ แค่รอ รอคอย แต่ไม่ได้รอเปล่าๆนะ เหตุก็ทำอยู่เรื่อยๆเอาข้าวมาวางไว้ทุกเช้าทุกเช้าทุกเช้า ถึงเวลาสำเร็จก็ไม่ได้ดีใจ อันนี้ก็เรียกว่าปล่อยวาง เสร็จแล้วก็เอาหนูไปปล่อย คืนสู่ธรรมชาติ ถ้าเราเปรียบหนูมันกับผลนะ ก็ตรงกับที่ท่านอาจารย์พุทธทาสว่านะ ยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้น ที่จริงก่อนหน้านั้นพูดว่าเนี่ยจงทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง ยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้น คือเวลาสำเร็จแล้วก็ไม่ได้อวดว่าเป็นของกูของกูของกู คืนให้ธรรมชาติไป ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นผลงานของกูผลงานของกู ระหว่างที่ผลงานหรือผลสำเร็จยังไม่เกิดก็ไม่ได้ จดจ่อใส่ใจกับมัน สนใจแต่การประกอบเหตุ อันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นท่าทีนะที่เราควรจะนำมาใช้กับการดำเนินชีวิตนะ รวมทั้งการปฏิบัติธรรมด้วย เวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราก็ทำเหตุให้เต็มที่เลยนะ เหตุที่ว่าก็ได้แก่การเดินจงกรมการยกมือสร้างจังหวะหรือการตามลมหายใจ นี่คือการประกอบเหตุ ทำไปเรื่อยๆส่วนผลนั้น วางเอาไว้ก่อน วางออกไปจากใจ งั้นถ้าเราทำเนี่ยโดยทำเหตุให้เต็มที่แล้วก็ปล่อยวางผลเนี่ย เราจะทำงานอย่างมีความสุขขึ้นมากเลยนะเราจะไม่เครียดจะไม่หงุดหงิด แต่หลายคนเนี่ยเวลาทำอะไรก็ตามอย่าว่าแต่ปฏิบัติธรรมเลยทำงานก็เหมือนกันเครียด ความเครียดเนี่ยเพราะอะไรเพราะใจเนี่ยมันไปจดจ่อจดจ้องอยู่กับผลสำเร็จ หรือผลลัพธ์ ระหว่างที่ปฏิบัติอยู่เนี่ยก็คอยเฝ้าดูว่าเมื่อไหร่มันจะใจจะสงบเมื่อไหร่จิตมันจะนิ่งเมื่อไหร่จะมีความรู้สึกตัว เมื่อไหร่สติจะเติบโต คนที่ ทำด้วยความรู้สึกนึกคิดแบบนี้ทำด้วยความเครียดมากเลย และสุดท้ายก็อดไม่ได้ที่จะไปบังคับจิตให้มันเป็นไปอย่างที่ต้องการบังคับจิตให้นิ่ง หรือว่าไปจ้องมองความคิดเพื่อได้รู้ทันความคิดไวๆเอาจิตไปเพ่งที่เท้าเพื่อจะได้รู้สึกตัวชัดๆอันนี้ก็มักจะเกิดจากการที่ ไม่รู้จักอดทนรอคอยในผล และที่ไม่อดทนรอคอยในผลก็เพราะว่า ปล่อยวางผลไม่ได้ จริงๆเนี่ย ถ้าหากว่าเรา ทำเหตุให้เต็มที่แล้วเนี่ย ผลนี่ก็ต้องวางไว้เลย และถ้าเราวางผลได้เนี่ยมันก็จะทำให้ไม่เครียด ทำเต็มที่แต่ไม่ซีเรียสนี่มันทำได้นะทำเต็มที่คือประกอบเหตุให้เต็มที่เลย ไม่ท้อถอย รู้จักรอคอย แต่ขณะเดียวกันก็ใจก็ไม่ไปเพ่งไปจดจ้องที่ผล มันจึงไม่เครียดนะมันจึงไม่ซีเรียส ทำงานอะไรก็ตามต้องรู้จักปล่อยรู้จักวางนะ โดยเฉพาะผลสำเร็จ ทั้งระหว่างที่ทำก็จะไป จดจ้องอยู่ที่ผลสำเร็จมากว่าเมื่อไหร่มันจะออกมาเมื่อไหร่มันจะโผล่มันจะปรากฏ จดจ่อที่เหตุให้ดีก็แล้วกัน ไม่ใช่ไปทำอย่างเดียวปฏิบัติทำอย่างอื่นด้วยก็เหมือนกันนะ สมัยที่ พระอาจารย์พุทธาท่านยัง มีเรื่องมีแรงอยู่นะที่สวนโมกเนี่ย ก็มีการก่อสร้าง อาคาร ใหญ่ๆอยู่หลายอาคาร บางครั้งท่านก็ไป ทำเองด้วยไปช่วยทำก็มี มีคราวหนึ่งระหว่างที่กำลังก่อสร้างอาคารที่ชื่อว่าธรรมนาวาหรือที่เรียกสั้นๆว่าเรือเนี่ย ก็มีโยมคนหนึ่งเนี่ยมาหาท่าน โยมนี้ก็คุ้นเคยกับท่านคุ้นเคยกับสวนโมก มากราบท่านแล้วก็ถามว่าเรือนี่ สร้างเสร็จหรือยังครับ อาจารย์พุทธาตอบว่าเสร็จแล้ว โยมนั้นก็สงสัยนะเพราะเมื่อ2 เดือนก่อนเนี่ยมาที่สวนโมกก็เห็นว่าเรือนี้ก็ยังสร้างไปได้แค่ครึ่งเดียว และทำไม2 เดือนนี้เสร็จแล้ว ปกติอาคารแต่ละหลังนี้สร้างเป็นปีนะ ค่อยๆสร้างทีละนิดทีละหน่อยเพราะใช้แรงงานพระ ก็แปลกใจนะโยมนี่ก็แปลกใจทำไมเสร็จแล้วเนี่ย2 เดือนที่แล้วนี่ยังแค่ครึ่งเดียวที่สร้าง ก็เลยเดินไปที่เรือปรากฏว่า ยังสร้างได้ ห่างไกลนะ จากการเสร็จสมบูรณ์ ไปได้แค่1 ใน 2ครึ่งหนึ่งหรือว่าอาจจะแค่2 ใน 3เท่านั้น ก็เลยกลับมาหาท่านพุทธาหาท่านอาจารย์พุทธาบอกว่าอาจารย์ ไหนว่าเรือเสร็จแล้วเนี่ย ผมไปดูนี่มันยังสร้างไปได้แค่ครึ่งเดียว อาจารย์บอกว่า เสร็จแล้ว เสร็จทุกวัน วันนี้ก็เสร็จพรุ่งนี้ก็เสร็จ โยมนั้นงงเลยนะ แต่นี่สะท้อนท่าทีนะของการทำงานของท่านอาจารย์พุทธานะ คือว่าสำหรับท่านเนี่ยงานเนี่ยเสร็จทุกวัน ทำงานระหว่างที่ทำงานก็ทำเต็มที่ แต่พอถึงเวลาเลิกงานพอค่ำแล้วเย็นแล้ว ไม่ใช่แค่วางมือหรือวางอุปกรณ์เท่านั้นนะแต่ว่าวางงานไปจากใจด้วย สำหรับท่านเนี่ยนะเสร็จทุกวัน เสร็จนี่หมายความว่าวางงานลงจากใจ เพื่อได้ไปทำอย่างอื่น ไม่มีอะไรที่ต้องวิตกกังวล จิตใจก็สบาย เพราะว่าวางงานออกไปจากใจ เหมือนกับว่ามันเสร็จแล้ว ถ้าคนเรานี่ถามว่า เรา มีท่าทีอย่างท่านอาจารย์พุทธานะทำอะไรเนี่ย ระหว่างที่ทำก็ทำเต็มที่ถึงเวลา เลิก ถึงเวลาเลิกงานก็ ไม่ใช่แค่วางเครื่องไม้เครื่องมือวางอุปกรณ์ปิด คอมพิวเตอร์ แต่ว่าวางงานออกไปจากใจด้วย มันก็จะรู้สึก ผ่อนคลายโปร่งเบา ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะเสร็จทุกวัน แล้วก็มีสติ เติบโตขึ้นทุกวันเราต้องมีความมั่นใจ และถ้าเรารู้จักวางใจแบบนี้นะ การทำงานมันจะไม่เครียด และนอกจากไม่เครียดแล้วเนี่ย จะทำงานได้ดีขึ้นเลยนะ เมื่อสัก60 ปีที่แล้วเนี่ยนะ มันมีการสร้างสำนักเซน ซึ่งเป็นแห่งแรกในอเมริกานะที่เป็นการสำนักปฏิบัติธรรม เจ้าว่าเนี่ยคือท่านชุนเรียวซูซูกิ ซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นสมัยก่อนเนี่ย ตัวเล็กนะ แต่ตอนที่ท่านมาเริ่มก่อสร้างเนี่ยก็อายุ60แล้ว แต่ว่าท่านมีลูกศิษย์เยอะนะเป็นฝรั่งอเมริกัน หนุ่มๆสาวๆทั้งนั้น ซึ่งหันมาสนใจนะการปฏิบัติธรรมแบบเซน สำนักเซนท่านที่ซานฟรานซิสโกนี่ก็เรียกว่าเป็นสำนักเซนแห่งแรกในอเมริกาที่มา สอน การภาวนาแบบเซนในอเมริกา ตอนหลังก็ขยับขยายไปสร้างสำนักปฏิบัติธรรมในต่างจังหวัด ก็ต้องสร้างกันเองนะ ท่านชุนเรียวก็ไป ร่วมด้วยลูกศิษย์ลูกหาก็ไปด้วย และสำนักเซนเนี่ยนะ มันก็ต้องใช้ไม้ใช้หินเนี่ยเยอะมาก ต้องแบกเสาแบกหิน อาจารย์ชุนเรียวเนี่ย ก็แบกร่วมกับลูกศิษย์แต่ลูกศิษย์เนี่ย ทั้งที่อายุ ไม่มากนะตัวใหญ่ ทำไปได้ครึ่งวันก็เหนื่อยแล้ว แต่อาจารย์ชุนเรียวเนี่ยนะ ทำทั้งวัน คนก็แปลกใจนะลูกศิษย์ก็แปลกใจโหอาจารย์ทำได้ยังไงเนี่ย ร่างก็เล็ก แล้วก็อายุก็มากแล้ว สงสัยว่าอาจารย์ทำได้ไงทั้งวันอาจารย์ชุนเรียวตอบ ก็ผมพักตลอดเวลาเนี่ย ลูกศิษย์งงเลย พักที่ไหนอ่ะ ที่จริงท่านพักนะกายเนี่ยทำงานแต่ใจนี่พัก ระหว่างที่กายแบกหินแบกเสาใจก็ไม่ได้แบกหินแบกเสาด้วย แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำงานเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่า ตัวแบกหินแบกเสานะใจก็แบก แบกอะไรนะแบกความสำเร็จแบก จุดมุ่งหมาย เช่นระหว่างที่ทำไปก็นึกแต่ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเสร็จ อีกกี่วันอีกกี่ชั่วโมงถึงจะเสร็จ ใจเนี่ยนะ นึกถึงเป้าหมาย พอนึกถึงแล้วก็เลยเครียดก็เลยหงุดหงิด แต่อาจารย์ชุนเรียวเนี่ยไม่มีการนึกคิดแบบนั้นเลย ใจก็อยู่กับการทำงาน แต่แค่รู้เฉยๆนะว่า กายนี่กำลังแบก มีความเหนื่อยมีความปวดมีความเมื่อยใจก็ไม่ได้ไปแบกเอาความปวดความเมื่อยเอาไว้ด้วย ให้ความปวดความเมื่อยก็เป็นเรื่องของกายไป ใจไม่ได้ปวดไม่ได้เมื่อยตามไปด้วย แล้วก็ไม่ได้ไปฉวยเอา เป้าหมายความสำเร็จนั้นมาเป็นเครื่องกดทวงหน่วงทับใจ เรียกว่าใจปล่อยวางนะ ตัวทำงานนะแต่ใจปล่อยวาง ก็เลยบอกรู้สึกว่าผมพักผ่อนตลอดเวลา แล้วก็บอกว่าทำได้นานกว่าลูกศิษย์ด้วยนะ งั้นการทำงานแบบปล่อยวางเนี่ยนะมันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่เพ้อฝันนะ มันเป็นเรื่องที่ทำได้และควรทำด้วย ข้อสำคัญคือว่าต้องเข้าใจปล่อยวางนี่ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย ปล่อยวางคืออย่างน้อยก็ปล่อยวางผล ที่มุ่งหวังปล่อยวางความสำเร็จที่อยากได้หรือปล่อยวาง นะความสงบ หรือว่า สติความรู้สึกตัวที่อยากจะ ทำให้เกิดมีขึ้นในระหว่างการปฏิบัติ อยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีประกอบเหตุให้เต็มที่เนี่ย นี่คือสิ่งที่เราควรทำในขณะที่เรามาปฏิบัติธรรมที่นี่ วางผลไปเอาไว้ก่อน ผลที่คาดหวังอย่าให้ ความ ต้องการหรือความปรารถนาความคาดหวังในผล มันมารบกวนการปฏิบัติไม่งั้นก็จะเครียด ถ้าเรารู้จักปล่อยวางผล ต่อไปเราก็จะปล่อยวางอย่างอื่นได้ ความ หงุดหงิดความรำคาญใจความปวดความเมื่อย มันก็จะวางได้มากขึ้น ทำงานก็ให้กายทำไปใจก็เพียงแต่รับรู้ว่ากายทำอะไรแต่ไม่ได้แบกอะไรเลยสักอย่าง เพื่อทำให้การทำงานนี้ นอกจากคนทำไม่ทุกข์แล้ว บางที ยังจะมีความสนุก หรือมีความสุขกับงาน แล้วก็งานก็ ทำได้ดี ทำได้มากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ